ว่าจะเป็นข้าวผัดน้ำพริกเผากุ้งกรอบหรือว่าเมี่ยงหมูหอมเกิดจากกลิ่นอายของนี่ค่ะเครื่องแกงของไทยน้ำพริกเผาของไทยนั่นเองนะคะรับประทานกับผักสดๆอันนี้รับประทานกับแตงกวาก็ได้ค่ะเห็นไหมคะว่ามีไอเดียสักอย่างนะคุณผู้ชมนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างเมนูใหม่ๆใ,ให้กับครอบครัวได้ พบกับรายการเสน่ห์ไทยแท้บายไม่ปลอยได้นะคะตามวันเวลาเดียวกันนี้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ